โดน ง่ายบอกได้จาน ฮะ ไปของเก่านี่แหล้ว เพื่อว่าไปทางพุ่น ของเดียวกันนี่ละ โดน ใหญ่ไหมโดนแล้วนะลุงเฮ้ยจาน โดนแล้วโดนแล้ว โอ้ เร็ว อยู่ ใหญ่อยู่วะ โอ้ยบ่ใหญ่วะจานอ้าวมันพันไหม บ่ใหญ่บ่ใหญ่
เด็กเว้น
โอ้2 โล มันพันใหม่ก็นึกว่ามันใหญ่ นี่นะ
เอาจนได้วะ
ว้า2 โลกว่า
เป็นแต่แลนมามันใหญ่แห้ง
นึกว่าแต่ใหญ่มันพันใหม่ไง โอ้ หมดจะกัดก็กัดเฉยๆตกใจหมดเลย
กัดอยู่ดิ
นี่โผล่ขึ้นมากัดใกล้ๆเนี่ย นะครับ
แสดงมันตาม
ผม เขียดจั๊ม กับปลาชะโดนะครับผมไซส์ประมาณ2 โลกว่าๆนะครับ สภาพหมายก็คือนะครับนี่ครับหมายคลองนะค่อนข้างรกเหมือนกัน ตีขึ้นชายหญ้า ตีขึ้นชายป่าแล้วก็ลากลงลากลงนะครับย้ำๆหน่อยเอาหน่อยนะครับรู้เรื่องครับ กัดเลย โอเค ฝากผลงานด้วยนะครับผมนึกว่าใหญ่นะครับตะกี้ <laughs> พันไม้เนาะ ให้น้ำอึ่งวิ่งมาดูดิ <laughs> โอเคครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับ เขียดจั๊มนะครับนี่ งานชะโดนะครับ ชอบมากๆเลยตัวนี้ เขียดจั๊มนะครับสายถี่มีเสียงนะครับ โอเคครับผม สุดยอดครับ